โอ้ยมาไม่ทันพระอาทิตย์ตกอะครับ เมื่อวานมาทันนะแต่ไม่ได้ถ่าย วันนี้มาถ่าย แต่มาไม่ทัน พระ <laughs> อาทิตย์ตกไปแล้วครับ เวรกรรมอุตส่าห์มานะครับเอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ทะเลนะครับ ก็อยู่กับผม นะครับ ใครก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ วันนี้มานั่งเล่นชิวๆที่ทะเลนะครับ ไม่มีอะไรทำความจริงก็มีงานนะแต่ไม่ทำครับมาทะเลก่อนแล้วค่อยไปทำงาน <laughs> โคตรเฟี้ยวนะครับ โอเคก็เป็นบรรยากาศที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับ ตอนเย็นๆนะฮะลมเย็นๆนะครับ น่าจะมีเครื่องดื่มอิชิตันเย็นๆมาด้วย จะได้เย็นๆนะครับ <laughs> ก็ เป็นอุ้ยมีเสียงจักจั่นครับ โอ้ นะฮะเสียงจักจั่นเรไรอู้ร้องกันเต็มเลยครับ ทีนี้ นะฮะก็ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่3นะครับ ก็เป็นวันที่3นะฮะก็ อยากมาชิวๆกันบ้างนะครับ หลังจากที่อยู่ใกล้ทะเลซะเปล่านะครับ ไม่ได้มาสักที <laughs> อยู่ทะเลอยู่ภูเก็ตมาเดือนกว่าๆแล้วนะฮะมาทะเลประมาณ5 ครั้งได้มั้ง <laughs> ทั้งที่มันอยู่ใกล้ๆนะครับ เดินแค่ไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วนะครับ ก็ ทะเลที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่นะครับก็เป็นทะเลภูเก็ตครับอย่างที่บอกไปนะเพราะผมก็ย้ายมาอยู่ที่ภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายโรงเรียนนะฮะมาอยู่ที่ภูเก็ต นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ย้ายมาไม่ได้ก็คือหัวใจนะครับ ยังอยู่ที่อุบลนะฮะ <laughs> ก็ ตอนนี้ก็ใกล้เปิดเทอมกันแล้วนะครับ เปิดเทอมวันที่เท่าไหร่วะ ช่างมันนะครับ <laughs> ก็ใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับอย่าลืมเตรียมตัวด้วยที่จะเปิดเทอมนะไม่ใช่เล่นเกมเพลินนะเห็นว่าปิดเทอมนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ขึ้นม.4 นะฮะเรียนสายวิทย์คณิตนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ยากมากนะครับ แต่ก็เรียนนะเพื่ออนาคตข้างนอก มีชายหญิง2คนนะครับ น่าจะเป็นแฟนกันนะครับแล้วก็ซูมเข้าไปเขามาดูพระอาทิตย์ตกดินครับ มันก็ตกไปแล้วครับ <laughs> โอ้กำลังถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปท้องฟ้าที่สวยงามนะฮะ มันก็สวยจริงๆแหละนะครับ เป็นบรรยากาศที่ทะเลนี่เป็นสีดำเลยนะครับ เพราะมันมืดแล้วนะครับ จริงมันก็ไม่ได้มืดอะไรมากมายนะ มันก็ยังแบบยังมีพอมีแสงอยู่บ้างนะ นี่ก็เป็น สภาพชายหาดนะครับ หาดที่ผมกำลัง อยู่นะครับ ก็เป็นหาดที่ชื่อว่าหาดบางเทานะครับ ก็ตั้งอยู่ บ้านบางเทานะครับตำบล เชิงทะเลนะครับ จังหวัดภูเก็ต ลืมอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต <laughs> กูละเอียดกันเลยนะครับ ก็ เป็นทะเลที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายนะครับ เป็นทะเลที่ไม่ค่อยดังนะฮะ ก็ ผมอยู่แถวนี้แหละนะครับ ถ้าใครอยากมาก็มานะครับ <laughs> ส่วนทางด้านนู้นโน่จะเป็น หาดสุรินทร์นะครับ ซึ่งมันสวยมากนะครับ ถ้าว่างๆก็เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะฮะ ไปทางนู้นเลยตรงนู้นไปก็จะเป็นหาดสุรินทร์นะฮะ สวยมาก นะครับ ตรงนี้จะเป็นหาดบางเทายาวไปถึงนู้นนะฮะ หาดที่สวยๆของภูเก็ตนะครับ ก็จะมีหาด ป่าตองครับที่ดังมากนะครับ ไม่เคยไป <laughs> มีหาดป่าตอง หาดสุรินทร์ หาดกำมะลา นี่ก็ไม่เคยไป หาดราไวย์ อ่านว่าราไวย์หรือลาไว้นะครับ ก็จำไม่ได้นะครับ ก็หาดนี้เคยไปครับ สวยมากนะฮะ มีหาดอะไรอีก หาดอะไรอีกจำไม่ได้นะครับ อยู่ภูเก็ตซะเปล่า <laughs> ไม่ค่อยได้ไปไหนนะครับ ปกติก็ทำแต่งานนะฮะ ทำงานทุกวัน วันนี้ก็ต้องทำงานแต่ยังไม่ไปนะครับ มาเดินเล่น มานอนเล่นนะครับ นี่ก็เป็นชุดทำงานนะครับ เป็นกางเกงยีนนะครับ แล้วก็รองเท้าผ้าใบนะ พร้อมกับเสื้อยืดหนึ่งตัวนะ ก็เป็นชุดทำงานแล้วก็มีกระเป๋า เน่าๆนะครับ กระเป๋าเน่าๆของผมนะครับ โอเค อ้าวนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มันกำลังจะมืดแล้วนะครับ คนก็กลับบ้านกันแทบจะหมดแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า หาดนี่โล่งเลยนะครับ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว ไม่ค่อยมีชาวต่างชาติ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่เรียกว่า low season กันด้วยนะครับ low season ก็คือเป็นช่วงที่ นักท่องเที่ยวจะน้อย ชาวต่างชาติจะน้อยนะครับ เขาจะกลับบ้านกันหมดแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นช่วงนี้จะเป็นช่วง low season นะ จะมี2ช่วงก็คือช่วง low ช่วง high นะครับ high season จะเป็นช่วงที่มีชาวต่างชาติเยอะนะครับ มีแบบนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ แบบ เนี่ยหาดตรงนี้จะมีแบบมีชาวต่างชาติเต็มนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบ เริ่มหายนะครับ ก็เริ่มโล่งๆกันไปแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเป็น low season นั่นเองนะครับ มี low กับ high แล้วก็มีอะไรอีกนี่แหละจำไม่ได้นะครับ มี3ฤดูมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ที่ว่าเป็นช่วง low season เพราะว่า หน้าฝนทะเลก็ไม่สวยนะครับ ไปเที่ยวไหนก็ลำบากนะฮะ ก็เลยเป็นช่วงที่เรียกว่า low season นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นแบบฟ้าก็เริ่มมืดนะฮะ ผมว่าเย็นนี้ฝนน่าจะตกนะ เพราะว่าแบบโอ้โหแบบฟ้ามืดมากนะฮะ ตรงนี้จะเป็นต้นสนนะครับ เนี่ยแถวนี้จะเป็นต้นสนหมดเลยนะแถวนู้นจะเป็นแบบร้านต่างๆนะครับ เป็นร้านแบบขายของกินน่ะนะฮะ ให้ชาวต่างชาติเวลามานอนอาบแดดอะไรเงี้ย นะครับ ตอนนี้ก็ พวกฝรั่งใส่บิกินี่นะก็ไม่มีแล้วนะครับ เขาก็กลับบ้านกันหมดแล้วนะฮะ <laughs> ก็มาได้ถูกเวลาครับ นะฮะ ไม่มีใคร ไม่มีคนเยอะนะครับ ก็ไว้เดี๋ยววันหยุดเราจะมาถ่ายสาวแบบใส่บิกินี่แบบโอ้โหแบบเซ็กซี่ให้ดูนะครับ <laughs> โอเคนะฮะก็เป็นบรรยากาศที่เงียบเหงานะครับเงียบสงบนะฮะก็ นอนอยู่คนเดียว <laughs> อ๋อสบายสบายนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ ก็ท้องฟ้านี่ก็เริ่มมืดนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปทำงานแล้วนะครับ เลิกงานก็ประมาณ 4 ทุ่มนะฮะแล้วก็กลับมาที่ห้องนะฮะ ก็เลยแบบเวลาแคสเกมผมก็เลยไม่ค่อยมีนะก็ต้องขอบอกไว้เลยว่ามีเวลาเล่นเกมแค่วันละไม่กี่ชั่วโมง ซึ่งก็เล่นจริงๆเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงอะเล่นเกมนะครับ ก็ต้องเอาเวลาไปตัดต่อคลิปไปอัพคลิปนะฮะเอาเวลาไป นู่นนี่นั่นนะครับเยอะแยะมากมายทำให้เวลาในการ แคสเกมนี่น้อยมากนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องเปิดเทอมนะฮะเรียนม.4 นี่เป็นอะไรที่ เขาว่ากันว่ามันยากมากนะครับมันก็ยากทุกง้อแหละนะฮะแล้วก็เรียนม.4/1 นะครับเป็นสายวิทย์คณิตนะฮะ อยู่ม.ต้นก็เรียน 3/1 นะครับอยู่ม.ปลายก็ยังมา 4/1 อีกทีนะครับอะไรเป็นอะไรที่ ยอดเยี่ยมมากนะครับ ตรงนู้นมีเครื่องบินครับคุณผู้ชมไม่รู้คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่านะซูมเข้าไปครับซูมเข้าไป ซูมเข้าไปมันเล็กมากครับ มันเล็กมาก โอ้เครื่องบินนะครับแม่เป็นหมาเลยหมามองเครื่องบินนะครับส่วนในจุดตรงนั้นก็จะเป็นพวกเรือประมงต่างๆที่เขาจอดไว้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้ามรสุมครับก็เลยแบบคนไม่ค่อยออกทะเลกันไปหาปลานะครับพวกชาวประมงอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคนะครับก็ถือว่าพามาชมความสวยงามของทะเลนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายก็ดูๆกันหน่อยแล้วกันนะครับโอเคครับก็ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และการกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะคลิปอย่างนี้ก็ไม่เป็นนะฮะโอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอย่างนี้อีกแล้วกันนะฮะทะเลไทยสวยมากนะครับเป็นทะเลภูเก็ตนะฮะชายหาดบางเทานะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าบายจ้า